สวัสดีครับ คลิปนี้ครับเป็นการทำนายดวงนะครับของชาวลัคนามีน ราศีมีนเนาะให้ผลในช่วงของเดือนกันยานะครับในเรื่องของความรักนะครับ คลิปนี้ครับเป็นการทำนายโดยกว้างนะไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งเนาะก็ต้องการดูดวงส่วนตัวนะครับดูมีไลน์อยู่ที่ใต้คลิป ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับดูด้วยเป็นกำลังใจให้กับดูด้วยนะครับ แล้วก็ฝาก Facebook Page เนาะชื่อเดียวกับช่องเลย D O Activity นะครับจะได้ไม่พลาด Content อื่นๆ ที่จะตามออกมาจากช่องนะครับไม่ว่าจะเป็น Vlog Pick a Card ดวงรายไตรมาสดวงรายเดือนดวงรายสัปดาห์นะครับที่จะอัปเดตกับทุกท่านเป็นประจำอยู่แล้วนะครับแล้วก็ฝาก Facebook Page เนาะชื่อเดียวกับช่องเลย D O Activity นะครับจะได้ไม่พลาด Content อื่นๆนะครับที่จะตามออกมาจากช่องนะครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับและเป็นกำลังใจให้กับดูด้วยทั้งสองช่องทางนะครับอ่ะเรามาเริ่มกันเลยนะสำหรับชาวมีนเนาะคนที่คบกันมามากกว่า สามถึงหก เดือนขึ้นไปนะครับหรือเพิ่งมีกรณีกันมาใหม่ๆนะมาดูรวมกันตรงนี้นะครับสำหรับคนโสดเนาะโดยจะทำ time stamp ไว้ให้นะครับก็ไม่ต้องกังวลนะครับเอ่อหรือเพิ่งมีกรณีแบบ มีมีปัญหาหรือไม่มีปัญหาเนาะก็ขอให้มาดูครึ่งแรกนะครับถ้าเกิดว่าคู่กรณีเราก็ค่อนข้างชัดเจนว่าอีกบุคคลหนึ่งในความสัมพันธ์อะไรเงี้ยน่าจะมีอะไรอะไรเงี้ยครับอืม เพราะเคยเคยโดนท้วงมาเหมือนกันว่าแบบเอ้ยก็อ่านอ่านทำไมชอบอ่านแบบอันนี้ไงเพราะมันเป็นการทำนายโดยกว้างนะครับก็ต้องอ่านไว้อะเนาะอืม เพราะบางคนก็เจอปัญหาไม่มีทั้งมีทั้งแบบดีแบบปกติสุดปกติสุขนะครับแล้วก็แบบแบบไม่ดีก็มีเนาะอืม สำหรับชาว ชาวมีนนะครับ พอดีไม่ได้อัดมาประมาณอาทิตย์กว่า <laughs> ก็สตันเหมือนกันสำหรับชาวมีนนะครับสำหรับคนมีคู่เนาะต้องบอกก่อนว่าในช่วงรอยต่อกันนะรอยต่อเป็นยังไงบ้างเนาะ รอยต่อนี้ต้องบอกก่อนว่าจริงๆอ่ะการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่หรืออะไรก็ตามให้แก่กันและกันนะครับมันยังดูแลกันดีนะครับแล้วก็ยังไปได้เรื่อยๆอยู่นั่นแหละ เพียงแต่ว่าบางทีอ่ะเราอาจจะไปโฟกัสกับเรื่องงานเรื่องเงินกันซะเยอะนะครับอืม ซึ่งถามว่า ช่วงนี้ต้องบอกก่อนว่าชาวมีนน่ะค่อนข้างมีเสน่ห์มากๆด้วย บางคนในที่นี้ดูมีความรู้สึกว่ารอยต่อกันนะรอยต่อในช่วงนี้ มีในเรื่องของคนสาธารณะมีคนที่ในในหนึ่งในที่นี้เป็นคนสาธารณะคนของทุกคนคนรักใคร่คนเอ็นดูอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะมากมายซึ่งมันทำให้อีกฝั่งหนึ่งหนักใจและขอให้รู้ไว้นะครับว่าหนึ่งในนั้นอาจจะมีความสัมพันธ์ที่ไม่ปกติด้วยในบางคนอืม ใจกว้างมากไง คนเข้าถึงง่ายอืมน่าจะมีของฝั่งใดฝั่งหนึ่งที่น่าจะ มีความสัมพันธ์ที่ก็ไม่ได้บอกอีกคนหนึ่งอืม ขึ้นไพ่ชาววันจันทร์และชาวมีนมาเลยอืม แรงเหมือนกันนะแรงเหมือนกันนะครับ เอ่อ ภาพรวมเนาะในช่วงเดือน กันยาเป็นยังไงบ้าง ภาพรวมในช่วงเดือนกันยานี้ก็ต้องบอกว่า คู่ที่ดีที่สุดเลยนะ ดีที่สุดเนี่ยอย่างมากคือมันเหมือนกับว่าพอเราประเมินพินิจพิจารณามาตลอดอาจจะตั้งแต่ช่วงเดือนเนี้ย ไปจนถึงช่วงเข้าเดือนกันยาภาพรวมทั้งเดือนมันเป็นลักษณะของการที่บางทีอ่ะ อาจจะเป็นการชั่งใจแล้วล่ะว่าเฮ้ย บางอย่างคงต้องขอให้ปรับบ้างละ ในคู่ที่เบาๆเลยนะมันเป็นเรื่องของความต่าง อืมแม้ว่าเป็นปกติก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของการปรับตัวเข้าหากัน เช่นบางอย่างอะเราขอมากมายเลยว่าคุณอย่าทำได้ไหม เฮ้ยบางทีอะเรื่องง่ายๆหรือบางทีแบบ เฮ้ย อันนั้นทำไมไม่ทำงานบ้านอะไรอย่างเงี้ย ไม่ทำไม่ดูแลอะไรเงี้ย ซึ่งก็ต้องมีบ่นอุบกันบ้างอะเนาะ <laughs> ยิ่งคนที่แบบอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยเหมือนอยู่ด้วยกันแล้วก็ หนังซ้ำหนัง หนังซ้ำอะเอออารมณ์เหมือนหนังซ้ำที่แบบบางทีอีกคนหนึ่งก็ทำคนเดียวอีกคนหนึ่งก็ไม่ทำอะไรเลยอะไรเงี้ยอืมให้ความสัมพันธ์มันดี มันก็เลยต้องถกกันอะว่าแบบจะเอายังไงแล้วจะยังไงประมาณนั้นเลย ซึ่ง ลึกๆอะมันมีด้วยนะความเบื่อหน่ายด้วยกันอะอืม มันอยู่ด้วยความผูกพันเลยแหละครับบางคู่อะที่ยังไปจากกันไม่ได้นะในบางคู่มันเป็นในเรื่องของการที่บางทีอะผูกพันมาก ยิ่งถ้าเกิดว่ามีบุตรมีลูกด้วยกันอะมันก็เป็นเหมือนโซ่ทองคล้องใจกันนะเนาะว่าแบบ ยังไงฉันคงไปไปจากคุณไม่ได้แล้วล่ะอะไรอย่างเงี้ยอืม เพราะบางทีมันก็มีเหมือนกันนะกับการที่แบบว่า ไปไปแล้วก็แบบไม่รู้จะเจออะไรอะไปแล้วก็จะไปเจออะไรที่ดีกว่านี้หรือบางทีการอยู่โสดแล้วบางทีเหมือนแบบ สมมตินะถ้าเกิดว่าไม่ไปต่อมันก็จะมีคำถามกับฝั่งใดฝั่งหนึ่งเหมือนกันว่าแบบ แล้วฉันจะอยู่ยังไงวะ ฉันอยู่กับเขามาแบบนานสมมุติว่าคุณคบกันมานานหรืออาจจะเกิดขึ้นจริงก็ได้ที่แบบหลายคู่ที่คบกันมานานอะไรเงี้ย พอเหมือนพอเริ่มต้องมานั่งถกว่าแบบจะเอายังไงต่อในความสัมพันธ์อะไม่มีคำตอบ อืมแต่ก็ไม่ทำให้ดีขึ้น รู้ว่าต่างรู้ว่าต้องปรับอะไรบางคนนะรู้ดีด้วยนะว่าต้องปรับอะไรแต่สุดท้ายก็ไม่ปรับให้อ่ะ อืมแต่พอถึงเวลาที่แบบว่าจะต้องมานั่งถกกันว่าเอ้ย เราจะยังไงดี หรือคู่ที่เบาๆเลยนะบางทีแบบอยากมีบุตรมีลูกเลยนะ เอออาจจะมีเรื่องบุตรเรื่องลูกเข้ามาเป็นประเด็น ที่แบบบางที อยากมีสมาชิกเพิ่มอ่ะ มีให้ได้ไหม บางคู่ก็อ่ะ ทำไมต้องมีอ่ะอยู่กันสองคนก็ก็ดีอยู่แล้วนี่แล้วแบบบางทีเรื่องฐานะการเงินอะไรก็อาจจะยังไม่พร้อมด้วย ยังไม่พร้อมหลายคนต้องอาจจะต้องบอกก่อนตรงบอกกันตรงๆนะว่าอยากได้แบบมีลูกเมื่อพร้อมอ่ะอืม ซึ่งถามว่าในสังคมปัจจุบันอ่ะมันก็ควรจะเป็นอย่างนั้นครับ เพราะว่าอย่างที่รู้กันเนาะแค่ค่าครองชีพเนี่ยก็หนัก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 แบบสุดลิ่มที่ประตูกันอยู่แล้วอะเนาะ แล้ว พออยู่ๆบอกอยากมีสมาธิมาสมาชิกเพิ่มก็อีกคนก็ have no idea สิ ถูกปะเพราะเขาไม่เคยเตรียมพร้อมเรื่องแบบนี้ อืม แต่ในคู่ที่ถ้าไม่มีเรื่องบุตรเรื่องลูกเข้ามาเป็นประเด็นก็อย่างที่เราบอกเลยครับว่า มันเป็นเรื่องของการปรับตัวเอามากๆ อืม เห็นความต่างอะไรก็เยอะเนาะ อืม แต่ที่ยังไปจากกันไม่ได้เนี่ย บอกให้แก้อะไรไม่แก้ แต่ว่าถึงเวลา พอเขาจะไปจริงๆอ่ะ ก็ไม่รู้จะทำยังไงอีก เพราะตัวเองไม่เคยปรับอะไรให้กันละกัน ประมาณนั้นเลย ในช่วงต้นเดือนเนาะ อย่างที่บอกว่าชาวมีนค่อนข้างใจเย็นมากๆเลยด้วย The Empress ขึ้นมาเนาะ อืม ใจเย็น พยายามไม่ทำอะไรที่ลดเกียรติลดอะไรของตัวเองอะ่ะ อืม งานบ้านงานเรือนอะไร ฉันยังดูแลดีหมดนะ อืม ฉันยังเป็นปกติสุขของฉันอยู่ ซึ่งถามว่าเหนื่อย ในใจลึกๆอะเหนื่อย เหนื่อยเลยแหละ และชัดมากในช่วงต้นเดือน ช่วงกลางเดือนนี่ก็ต้องบอกว่า เริ่มไม่พูดกันละ ในคู่ที่เป็นปัญหาหนักๆ คือไม่พูดกันเลย ไม่เอาเลย บทไม่เอาคือไม่เอาเลย แม้ว่าบางทีอ่ะเราจะทำหน้าที่และความรับผิดชอบอะไรเรายังทำ แต่เริ่มไม่สม่ำเสมอแล้ว เพราะอะไรลึกๆเราเบื่อ เรามีความรู้สึกว่าอยาก ทำแบบวันต่อวันเลยอ่ะ บางคู่หนักมากถึงขนาดว่าทำแบบวันต่อวัน ความหวานมันมันมีนะในช่วงแรกๆ แต่พอถึงเวลามันมันถูกลดทอนไปด้วยการที่บางทีอ่ะ อย่างที่บอกว่าปัญหาส่วนใหญ่คือรู้ว่าผิดอะไรแล้วก็ไม่แก้ อืม ในช่วงปลายเดือนอ่ะ อืม จริงๆยังไปต่อกันนะครับ ยังไปต่อกัน แต่มันเหมือนกับว่าตกผลึกอะไรกันแล้วหลายๆอย่าง หลายๆกหลายๆทบ หลายๆ หลายๆรอบ มันก็ไม่ได้คำตอบว่าทำไมยังไปจากกันไม่ได้ ต่อให้บอกว่าเราผูกพันกันมากแค่ไหน มีบางคนมีบุตรมีลูกด้วยกัน แต่พอถึงจุดหนึ่งอะ เราไม่มีคำตอบให้กับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์น่ะ อืม ซึ่งบางคนอยู่กัน อยู่กันไปมันเหมือนอยู่ด้วยหน้าที่เนาะ อยู่ด้วยความ ความอกเข้าอกเข้าใจ หรือบางทีมันเป็นการที่เราอยู่แบบเพื่อน ในบางคู่มันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะ ในเรื่องของการที่แบบอยู่แบบเพื่อนมันส- สบายใจกว่าการอยู่กับแบบคนรัก แม้ว่าบางคู่จะมีลูกกันแล้วก็ตามนะ อันนี้ต้องบอกก่อนเลย เพราะอะไรเราไม่พร้อมกับการที่แบบ เราหรือเขาอาจจะไม่พร้อมกับการที่ พอถึงจุดหนึ่งต้องมานั่งอยู่คนเดียว เราไม่มีใครมานั่งแบบแบบนี้กับเรา แต่ แต่ แต่แรกอ่ะ อืม เหมือนก็ต้องมานั่งนึกนับหนึ่งใหม่ในกรณีว่าถ้าต้องอยู่คนเดียวจริงๆ ซึ่งเขาไม่พร้อม หรือแม้กระทั่งตัวชาวมีนเองอ่ะไม่พร้อมเหมือนกันกับการที่แบบ ไม่คุ้นเคยที่จะเจอประมาณนั้น คนโสดเนาะ คนโสดช่วงเนี้ย คุณ เอาพูดตรงๆคุณอ๋อขอโทษ มาดูฝั่งแฟนเออลืมเลยขอโทษที ฝั่งแฟนเนาะ ต้องบอกก่อนว่า เอาคู่ที่เบาๆก่อน เขาคาดหวังมากนะครับในการที่บางทีแม้กระทั่งการดูแลเอาใจใส่อะไรก็ตามที่ได้มาจากชาวมีนอ่ะเขาคาดหวังให้กลับมาเป็นเหมือนเดิม อืม อืมเขาก็รู้ว่าลึกๆอะเขาก็นิสัยไม่ดีอย่างที่โดบอกอ่ะ อืม ยิ่งถ้าคู่กรณีกันนะต้องบอกก่อนว่าคนคนนี้เขารับทราบ สถานะตัวเขาเลยว่าแบบ ถ้าเขาอยู่คนเดียวเขาอยู่ไม่ได้หรอกยิ่งบางทีเหมือนมันมีการส่องชาวมีนอยู่ลึกๆด้วยนะ ว่าแบบชาวมีนจะไม่มีคนใหม่ไหมจะเป็นไปอะไรกับเขาไป อย่างอื่นทะเลทลายอะไรที่ไหนหรือเปล่า ซึ่งถามว่าในมุมของเขาอะ คู่ที่ร้ายหน่อยคือแอบเห็นแก่ตัวเหมือนกันนะที่แบบบางทีอะ แม้ว่าจะดูแลการเงิน take care อะไรแต่เหมือนกับว่าก็ยก ยกหางตัวเองว่าให้ตัวเองอะดูดีดูพราวเสมอฉันถูกเสมอ อืม ซึ่งตัวเองลึกๆก็อาจจะไปทำอะไรที่ไม่ดีด้วยนะอืม บางคู่หนักหน่อยถึงขนาดว่าไปซื้อกินอืม หรือเป็นการที่แบบชั่วครั้งชั่วคราวหาเสร็จหาเลย อืมแต่ถามว่าถ้าชาวมีนตัวจริงนะครับยังไงยังไงเขาก็อยู่กับคุณต้องบอกแบบนี้เลยแล้วบางทีอ่ะไม่ยอมปล่อยด้วยนะไม่ยอมปล่อยแม้ว่าบางทีก็จะไปเผลอไปทำอะไรที่บางทีก็ ลึกๆชาวมีนก็รู้เลยไม่อยากเอาใจไว้เยอะแต่แรกด้วย แต่ในคู่ที่เบาๆเนี่ย เขาพยายามนะเขาพยายามที่จะแบบ ปรับให้บางเรื่อง ปรับให้แต่แก้ไขปัญหาอาจจะผิดจุดต้องบอกแบบนี้เลยแค่แก้ไขปัญหาอาจจะไม่ใช่ต้นเหตุแก้ไขที่ปลายเหตุคือการง้ออย่างเดียวแต่ไม่ทำอะไรให้มันดีขึ้นอืม ซึ่งง้อง้อแล้วถูกจุดชาวมีนทั้งหมดไหมก็ไม่ด้วยนะเออบางทีอะ แม้ว่าจะเป็นเรื่องการปรับตัวหรือการทำอะไรความรับผิดชอบอะไรบางอย่างเล็กๆประมาณนั้น คนโสดเนาะคนโสดช่วงนี้มันเป็นอะไรที่แบบว่าจริงๆอะอย่างที่โดบอกก่อนที่จะจะลืมอ่านของแฟนของชาวมีนที่คนมีคู่นะ คนโสดเนี่ยต้องบอกก่อนว่าจริงๆอะคุณค่อนข้างให้เกียรติตัวเองเยอะ มากเหมือนกัน เพราะถ้าใครเข้ามาช่วงนี้มันเหมือนกับว่าส่องแล้วถ้าเกิดว่าเขาไม่มั่นใจเขาเขาก็จะไม่เข้ามาแต่แรกเลยนะแต่ถ้าเกิดว่าเขามั่นใจมากๆซึ่งอยากให้ระวังด้วยนะพวกเนี้ย มั่นใจมากๆว่าจะต้องแบบบางคู่มันเป็นถึงขนาดว่าอยากจะมาเผด็จศึกบางคนที่มันเข้ามาเนี่ยมันถึงขนาดว่าอยากพัฒนาไปต่อลงหลักปักฐาน มีบุตรมีลูกอะไรร่วมกันเลยนะบางคู่อ่ะ บางคู่บางคนบางกรณีนะครับสำหรับคนโสดที่เข้าไปเจอก็ขอให้คุณเจอคนที่แบบดีกับคุณจริงๆแล้วกันแต่คนที่แบบมี อะไรเป็นตัวเป็นตนแล้วอะ อย่าคาดหวังว่าเขาจะมาเลือกนะครับอืม เขาไม่เลือกแน่ๆถ้าถึงขนาดว่ากล้าเข้ามารับเราเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์ด้วยอะก็ต้องบอกว่าเขาไม่เลือกแน่ๆนะครับอืม แล้ว เขาคิดว่ามีเงินแล้วเขาทำอะไรก็ได้อันนี้ต้องพูดตรงๆเลยนะเขาอาจจะคิดว่าเขามีเงินแล้วเขาทำอะไรก็ได้เลยนะบางคู่บางคนบางกรณีอืม แรงมากเหมือนกัน เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเลือกนะขอให้เลือกดู อะไรที่มันสมเหตุสมผลกับเราเนาะประมาณนั้นเลยนะครับ โสดที่มีคนเก่าโสดที่มีคนเก่านี่เป็นอะไรที่ อืม โสดที่มีคนเก่านี่ก็ต้องบอกว่าลึกๆกับคุณเบื่อคุณเบื่อเลยแหละกับการที่บางทีอะ เราคาดหวังแล้วนะว่าคุณจะคงดีขึ้นได้อะแต่คุณดีขึ้นไม่ได้สักทีอะอืม การกลับเข้ามาคุยก็หนังหนังซ้ำหนังเดิมๆง้อก็ง้อแบบเดิมๆแต่ไม่แก้ไขอะไรเดิมๆของคุณเลยเนาะอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีคำความคิดเนี้ยอยู่ในหัวตลอดอะ บางทีอาจจะ ไม่รู้นะว่าชาวมีนมีอคติอะไรกับคนเก่าด้วยหรือเปล่า แต่ที่เห็นแน่ๆคือคุณเบื่อมากๆคุณเบื่อมากๆที่ทุกครั้งที่ต้องมานั่งพูดรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ อยากพูดด้วยยังไม่อยากพูดเลย เอาพูดแบบหยาบโลนคือคุณตายคุณก็ไม่เผาผีเขาอะอืมไม่รู้ไปโกรธแค้นอะไรกันมาเนาะ ยิ่งถ้าเกิดว่าแบบเพิ่งมีความสัมพันธ์ใหม่คือเหมือนกับจบกับเราไปเพราะมีอีกความสัมพันธ์หนึ่งแล้วไปเลือกอีกความสัมพันธ์หนึ่งอะซึ่งโดก็ไม่จัดนะว่าคุณเป็นตัวจริงหรือคุณเป็นตัวสำรองแต่ที่แน่ๆคุณไม่โอเคมากๆเลย อืม ในเมื่อแบบ ตอนที่แบบจะไปหาอีกคนหนึ่งอะโดไม่รู้ว่าเขาว่าเขาเลิกดีกับคุณไหมอะแต่ที่แน่ๆคือคุณเบื่อมากๆคุณเบื่อมากๆแม้ว่าลึกๆอะฉันจะรู้สึกว่าฉันเป็นอิสระแต่พอทุกครั้งที่ฉันเห็นหน้าคุณหรือฉันรู้สึกถึงคุณหรือแม้กระทั่งการคิดถึงกันอะ โมเมนต์ของความเบื่อหน่ายมันมาเต็มเลยอะ อืม ซึ่งถามว่าคนเก่าอยากกลับเข้ามาหาไหม ไม่นะเก็บทรงและส่องด้วยเออต้องบอกแบบนี้เลย มีการส่อง ซึ่งเราก็ยื่นคำขาดแล้วว่าเราไม่รับกลับเข้ามา ยิ่งถ้าเกิดว่าคุณมีความสัมพันธ์ใหม่ไปแล้วหรือเป็นการที่เราเองอยาก move on ไปเจอคนใหม่แล้วก็ตาม ถ้าเป็นคนเก่าอ่ะ คุณคุยได้แต่คุณไม่รับกลับเข้ามาแน่นอน ประมาณนั้น มาดูไพ่ Oracle นะครับสี่ใบเนาะไพ่อยากบอกอะไรบ้างเนาะ โอเค ใบแรกก่อนนะ Ideal Course of Action เนาะ เอ่อ ต้องบอกก่อนว่าไม่ว่าการคุณจะ คุณจะมีความต่างหรือการปรับตัวหรืออะไรก็ตามเนาะ การจะให้โอกาสในเรื่องของการปรับตัวกับอะไรกับใครสักคนหนึ่ง ทั้งคนโสดและคนมีคู่นะ หรือแม้กระทั่งคนเก่าก็ตาม ถึงแม้ว่าคุณไม่อยากรับกลับเข้ามา แต่ถ้าเกิดว่ามัน มันเลือกไม่ได้ที่จะรับกลับเข้ามาจริงๆ ก็ให้ดูพฤติกรรมเขาแล้วกันเป็นหลัก อืม หรือการจะไปต่ออะไรกับใครไม่ไปต่ออะไรกับใคร ในเรื่องของการปรับตัวก็ขอให้ดูพฤติกรรมเป็นหลักเลยครับ เป็นที่ตั้งและเป็นสำคัญ ถ้ายังอยากไปต่อกับเขานะ อืม แต่ถ้าไม่อยากไปต่อก็บายบายได้เลยครับ แต่แรกเพราะคุณก็ไม่คิดที่จะรับกลับเข้ามาแม้ว่า จะใหม่จะเก่าหรือจะอะไรก็ตาม แต่ถ้าไม่ปรับตัวให้คุณก็ไม่รับเข้ามาแต่แรกครับ แต่ถ้าเกิดอยากอยากอยากพิชิตใจชาวมีนจริงๆเนี่ยก็ต้องบอกว่าต้องไฟนิดนึงอ่ะ ต้องบอกแบบนี้เลย Be in service อืม อย่างที่บอกว่า เอาใจให้ได้เหมือนที่ฉันเคยเอาใจคุณ ประมาณนั้นเลย นี่คือสิ่งที่ชาวมีนอยากบอกคู่กรณีของคุณทุกคนเลยนะ อืม แต่ถ้าไพ่เกิดขึ้นสลับกันก็ก็ขอให้รู้ไว้นะครับว่าการเอาใจการที่แบบเข้าใจ ว่า ต่างคนก็ต่างต้องการอะไรอ่ะ เหมือน รู้พฤติกรรมแต่ต้องรู้ใจเราด้วยไงว่าลึกๆเราเราเป็นอย่างเงี้ยเพราะอะไร ถ้ายังอยากไปต่อกับเรานะ แต่ถ้าไม่อยากไปต่อก็ไม่ต้องมาเรียนรู้กัน อืม ถ้าไปต่อเราก็สามารถที่จะเด็ดขาดได้กับคุณ เท่านั้นเลย นะครับ What if Full Harvest หลายๆครั้งที่ทุกครั้งที่หลายๆครั้งแหละถูกละ ขออภัยนะ พอดีมันตีขึ้นมา ทุกครั้งที่คุณต้องตัดสินใจอะ ทุกครั้งที่คุณต้องตัดสินใจอะไรที่เป็นเรื่องใหญ่ๆ สำหรับคนมีคู่เนาะ ให้จับเข่าคุยกันนะครับต้องบอกก่อนเลยว่าจับเข่าคุยกัน แล้ว list ให้ออกมาให้ได้ เพราะถ้าคุณค่อยๆ list ค่อยๆตกผลึกในเรื่องของความสัมพันธ์นะ คุณจะรู้เลยว่าอ่ะโอเคไปต่อได้หรือไปต่อไม่ได้ไง อืม จริงๆนะเพราะว่าทุกครั้งที่คุณทู่ซี้ไปต่อแต่มันเหมือนไม่ได้ตามใจเขาอะหรือมันไม่ได้ตรงใจหรือ ตรงตามความต้องการของคุณหรือตรงตามความต้องการของฉันอะ อย่าเสียเวลากันนะครับอืม แต่ถ้าตรงกันจริงๆแบบ เฮ้ยเราต่างนะแต่เราเราว่าเราปรับได้ในเรื่องแบบเนี้ยก็ไปต่อกัน สำหรับคนโสดเนาะคนโสดไม่ว่าจะรับอะไรใครเข้ามาก็ตามหรือเพิ่งมีกรณีอะไรกับใครไปแล้วก็ตาม เก็บเกี่ยวความเป็นตัวเองไว้นะครับ อืม โอบกอดสิ่งที่มันทำให้ตัวเองมีความสุขที่สุดที่ไม่ใช่เรื่องความรักก็ได้ครับ อืม เพราะโดรู้เลยว่าถ้าช่วงนี้มันเข้ามาอาจจะมีความต่างที่ค่อนข้างเยอะ หรือเป็นการที่แบบรับเข้ามาแล้วก็เจออะไรที่แบบว่า ไม่อยากให้ทูซีรับไปก่อนอะรับไปก่อนแล้วมันเหมือนกับว่าคุณจะมานั่งปรับทีหลังเหรอ ไม่เหนื่อยเหรอ ถามตัวเองดีๆนะว่าไม่เหนื่อยจริงเหรอ อืม ถ้าเหนื่อยก็ปรับซะตั้งแต่แรกครับ แต่ถ้าปรับไม่ไหวก็ไม่ต้องรับเข้ามา หรือถ้าเป็นการที่เราไม่พร้อมจะมีใครจริงๆก็ไม่ต้องรับเข้ามา Leap of Faith อันนี้เป็นลักษณะของการที่บางทีอ่ะ อืม ช่วงนี้เซนส์อาจจะแรกๆนะ โดยเฉพาะช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงอัดคลิป อาจจะเป็นการที่เซนส์เราอ่ะดีมาก อืม เซนส์เร็วดีมาก แต่พอต่อเข้าเดือนกันยาเท่านั้นแหละ มันเหมือนกับว่าคุณ คุณจะมีกำแพงในใจมากขึ้นอ่ะ แล้วคุณอาจจะไม่ได้แบบ ทู่ซี้กับเขาไป ลึกๆอยากไปกับเขาทั้งหมดนะ แต่มันอยากให้คุณกลับมาเชื่อเซนส์ตัวเองในบางอย่างว่าไม่ควร อืม สัญชาตญาณอะไรหลายๆอย่าง อาจจะผ่านมาจากประสบการณ์หรือบางทีคุณเนี่ยแหละ มีอะไรหลายๆอย่างมาดลใจให้คุณมีความรู้สึกว่า ไม่ควร ไม่ควรไปต่อในบางอย่าง บางอย่างเราเรารักษาระยะห่างไว้หน่อยก็ได้ ประมาณนั้นเลยนะครับ แล้วมันอาจจะทำให้คุณอะเข้าอกเข้าใจตัวเองและเข้าใจว่าเราต้องเลือกอะไรให้กับตัวเอง มากขึ้นประมาณนั้น ขอบคุณนะครับชาวมีนมีความสุขมากๆครับ โชคดีในเรื่องของความรักและการใช้ชีวิตเนาะนะครับ มีความสุขมากๆ สุขภาพแข็งแรงครับ ร่ำรวยทุกคนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ